เปิดคลิปเปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ย ของดีเด้อมื้อนี้พุ่นน่ะ กินซี้นกินเนื้อ พากันออกมาทางทงไฮทงหน้าพี่น้องพี่น้องเนาะ ออกมาพี่น้องเอ้ย ออกมาเอาไอ้
สี่
ซี้นซี้นงัวเนาะพี่น้อง อัน ซี้นงัวอันอีสานเขาเอิ้นหยังเฮ้ย
อืม มาคูณเพิ่นเอิ้นมาคูณ
งัว งัวคูนบ่
เออ
งัวอันข้าง
เออ
ข้างสุดนะพี่น้องเอ้ย
เอิ้นมาคูณ
งัวคูนติ
อืม
สบายดีเด้อบุตรขู่ทุกคนเนาะกราบทักทายสบายดีและสวัสดี บุตรขู่ทุกคน มันเป็นงัวอัน ข้างสุดพี่น้องเอ้ยงัวข้างสุดแดกะ
ว่าเพิ่นบ่ให้ซื้อบ่ให้ขาย
เพิ่นบ่ให้ซื้อบ่ให้ขายคนซื้อกะ อีหยังเพิ่นเอิ้นคนซื้อจิบหายคนขายวายวอด
เออ เออ
เลย
แบบว่า
ให้ค่าให้บ้านให้เมืองกินพี่น้องเอ้ยไผอยากได้ก็มาเอา
แบ่ง
แบบแบ่งบ้านแบ่งเมืองกินเนาะ
แบ่ง แบ่งแบ่งอ้ายแบ่งอ้ายแบ่งน้อง
แบ่งอ้ายแบ่งน้องกินหากแต่ว่า ขายบ่ได้แต่ก็ซื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ย บัดสิปะเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์ผัดเป็นตัวผู้เนาะ
อืม
มันเป็นตัวผู้พี่น้องเอ้ย จะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวใดก็แม่นมีแต่แนวนี้พี่น้อง แบบฆ่าแบบ
ตก ตกชีพ
แบบผู้เจ้าน่ะบ่เกี่ยวเลยนะพี่น้องแบบบ่จับบ่เกี่ยวเลยแบบบ่กินบ่จับบ่เกี่ยวแบบไผสิเอาไปทางใดก็เอาไปนะ แบบว่าปะนะ เพราะว่าตอนแต่ยังน้อยเราก็สิเบิ่งบ่ออกเนาะ
เบิ่งบ่ออกเพิ่นเนาะผู้พ่อค้าผู้ซื้อเพิ่นเพิ่นเคยผ่าน
เนาะบัดนี้เลยพองัวใหญ่แล้วบัดนี้ ให้พ่อค้าเขาเจ้ามาเบิ่งรถ ว่า ข้างสุดพี่น้องเอ้ยก็เลย ตัดสินใจให้พี่ให้น้องเอาไปเฮ็ดเนาะถ้าเลี้ยงต่อไปก็มันแฮ่งสิเปลืองค่าแรงเฮานี่แหล้ว หาหญ้าหาตอน
อ๋อเพิ่นสิได้แต่ละโตติ
เนาะเลี้ยงงัวเพิ่นแต่ละโตผัด ก็ใหญ่เติบแล้วนี่ถ้าขายก็ได้ห้าหกพันพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ประมาณนั้นแหล้ว
ประมาณนี้ แต่ก็มาไปซี้แหละเนาะแต่ก็แล้วแต่ความเชื่อถือเนาะเรื่องนี้ก็แต่เราก็บ่ฮู้ว่า แต่ละหมู่บ้านน่ะเป็นคือกันบ่เนาะ ว่าแนวนี้นะ เรื่องที่แบบอันงัวขังสุดแหละ บ่ให้ซื้อบ่ให้ขายนะ แต่บ้านเรานี่ถือมาแต่หลายแล้วบ่บ้านเรานี่
แล้วเพิ่นก็สิ ได้ยินแต่เขาแต่พ่อแต่แม่ก็ว่าเว้ามาแบบนี้แล้วก็ มันก็สิแม่นแต่ว่าเพิ่นจะเคย
สะพื้นซำบ่ขายก็เงินได้มาก็ผู้เจ้าก็บ่อยู่เป็นอยู่บ่เป็นสุขเนาะเจ็บออดแอดๆเงินได้มาก็ เบิด คนนำเฮือนนะพี่น้องเอาพื้นคนเอาไปขายก็ ลุบจมหั้นนะก็เลยไผก็บ่กล้าเสี่ยงแบบ บ่กล้าเสี่ยง บ่กล้าเสี่ยงแน่เนาะตั้งเทื่อมันเกิดขึ้นดีๆเลยเฮ็ดแนวใด
อืม
เงินขาย มาปัวเจ้าของก็บ่จุบอีก
มันหก
บ่ฟื้นคนชื่อไปขายก็ บ่กล้าเสี่ยงอีกงัวตัวเดียวบัด ค้าขาย ตัวใดก็ลุบจมก็บ่กล้าเสี่ยงอีก
อืม
ก็เลยต้องมาตัด ต้องมาเฮ็ดแบบนี้ จุเฮ็ดอะไรนี่
อืม
สิปิ้ง อืมฮ้อนแฮงก็ดี เดี๋ยวพี่น้องของแม่น้องวีกับเพิ่นให้มาถุงนึงพี่น้องเลยน่ะ เฮาไปไผไปเพิ่นก็แบ่งให้นะผู้เรา ผู้ไผไปพ่อกับเพิ่นแบ่งให้เนาะพี่น้องเพราะว่า แบ่งกันเมื่อปิ้งเมื่อยังหั้นแหละ โดยดูละ ใช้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  มากับน้องบิวตี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยฮ้อน อุ้มมาหน้าป่าเพื่อสิฮอด ใช้บัดดีปะลุงแน่ เมื่อยบ่ดกเมื่อยบ่ อาบน้ำให้แล้วมานอนกินนมอยู่พี่น้อง ฮ้อนบ่ดกบ่ ทางป่าเข่าว่า ออกมาบัดนี้คุณเอ้ยเข่ากะงามขนาด ได้ข่าวลายแล้วปีนี้
เออปีนี้งามกว่าปีแต่เก่า
<sighs> งามกว่าปีแต่เก่าบ่
อืม
อ่า ออกมาทางทงไฮทงหน้าพี่แด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะว่าแดดอ่อนๆพุ่นแหละว่าสิพาน้องบิวตี้เมื่อกะให้แดดมันไอ อ่อนๆจังหน่อยก่อนตอนนี้มันกำลังแดดกล้าแห้ง
บึ้นบึ้นไป
มามาปิ้งเป็นทานได้บ่ปิ้งกะ เบิ่งเป็นตายอันบา บะเด้งถามหาแท่นกะแตะย่างกะ <laughs> พี่น้องเอ้ยปาดว่ายังแท้เนาะมีแต่ขี้สนิมพู
เอาไม่เอาเถอะ
ไม่ปิ้งหนีบไข่กว่าละติ
เออ
กระดูกกระเดี่ยวมัน โอ้เด้อวิวแน่วิว ไปไล่ไปบ้านเขียวอะไปไล่ไปลูก เห็นลาบชุกกิน อืมไปไล่ไปลูกดูน้ำเคียงพู วิว กินข้าวก่อนจังเมื่อลูก
ได้ในนักเขียวซ้ำนี่ ข้าวไปใช้มานาดินหน้าป้า
ข้าวไปใส่ บิวตี้เอ้ยข้าวแต่แอบแม่เมื่อไร
มาหน้าป้ากินข้าวกินน้ำแล้วก่อน
กินข้าวกินน้ำก้อยมันแนบมากับป้ากอะ
เออ
ตอนหับลีเด้อมึงเนี่ยลาบก้อยซอยซิม
เออ
เห็นลาบเห็ดก้อยชูกินโห เพื่อสิฮอดเนี่ยโอ้ย
บ่ได้ ป้าก็บ่ได้ปล่อยให้อดให้หิวดอกมาก็อยาก
ข้าม ข้ามห้วยอีกหนึ่งห้วย ทงอีกสองทง
อาบน้ำก็อาบ
ผ่านบ้านใหม่อีก ต้มเป็นได้กินอยู่บ่ โอ้
โอ้ยตกก็ได้
เถียงให้เถียงหน้าก็เฮ้ยเนาะเฮ้ยเฮ็ดคืออันนั้นนะเฮ้ย
อืม
เฮ็ดขี้กะไผอันคือโบราณเฮาหั่นเด้
มัน แบบว่า อยู่เป็นรักเป็นทาน
ยังไงอยู่เป็นหลักเป็นฐานคือว่ามันหน้าขมืออยู่เงาเป็นหลักเป็นฐาน
มาอยู่ห่างแต่บ่ได้แบบว่ามาแล้วก็ไปเจอทางไม้ได้นี่
ยันเวลาอันพื้นมันตกย่านหั้นนะ คักเดี๋ยวเถียงนาหน่อยละ เย็นเย็น
เดี๋ยวเสียงนาเย็นสบายชาวนาเลย
อยู่พุ่นก็มีแต่กอหน่อไม้ไผ่ โอ
เออ้ไปเยี่ยงไทยสำลับอยู่นะคะ
เนาะพุ่นน่ะ
บ่อยู่เที่ยงบ่ได้
ยังผักเห็ดสิ้นแห้งบ่ตัวนี้เห็ดชิ้นดอก
อันนี้นะว่าสิเฮ็ดแห้งไว้
มันคายอยู่ดอกเคยแดดคักซ้ำน่ะ
อืม
เห็ดไว้พอได้ปิ้งให้ลูกให้เต้ากินเนาะเห็ดแห้งน้ำไปโรงดอกโรงเรียน
ไปโรงเรียน มีแนวกิน
เป็นแนวกิน
เดี๋ยว
เนาะไม่ได้มาแต่คือ
แล้วอ่ะ
มาตั้งแต่บ่แม่นมาตั้งแต่ ตอนใดวะมานานนี่
อ่า อาจจะจำบ่ได้สิ
จำบ่ได้เด้ มาแต่บ่แม่นยามนี่จักมาปีกายนี่ก็บ่
โดนเติบ มาเอาไม้ตอก
มาไม่ตอกเนาะปีกายนี่
ไม้ตอก
ยามยามขวบเก่าตกแล้วลูก
ครบรอบไม้ตอกอีก
อืม
แม่มา เก่าอีกมาครบครบเก่า
ขวบเก่า เอามาอยู่นี่ก็จักได้ใดแล้วมันฮอดขวบแล้ววะ ลูกผัดมานาหนักมาก่อนมากับป้า
ครบรอบสิ
ครบรอบแล้วก็เลยอยากให้มาแม่เราซักเครื่องอยู่ในห้องน้ำพูซักเครื่องแล้วแล้วมาบัดนี้ มาแล้วพัด
เดี๋ยว เด็กน้อย
มาแล้วบ่เห็นลูกอยู่เรือนป้าสงสัยพากันออกมาพุ่นแล้ว
บ่หอยมากกับบ่บ่แล้ว
บ่แล้วอีดี
แตกบ่
อืม นำลูกมานาอีกคือเก่าฮอด ลูกก็มาปะแม่ ก็เลยได้มาเห็นหน้าป้าซะ
มาเห็นหน้าป้าซะนี่
อืมพริกก่อนนี่อันนี้มันปิ้งชนิบเอา โอ้
ก็ดีเด้อ ได้มาหน้าป้าน่ะหน้าป้าหน้าลุงเนาะลูก
เนาะ เออ
ฉันก็บ่ได้มาเห็น
สำลูกบัวพามานี่ก็บ่ได้มาซ้ำนี่
ฉันก็บ่ได้มาเห็นเขางามป้าซ้ำ
ก็บ่ได้มาเห็นเขางามป้าซ้ำ ป้าเรามีแต่เมื่อจ้อยแต่เลย
อืม
แต่เมื่อจ้อยแต่เลยเราได้มาเห็นได้บัดเนาะวิว
เห็นเองซะ
อย่าเว้าจ้อยเด้อบัดนี้เถอะวิว
เห็นเองซะ
ป้าอย่าเว้าจ้อยเด้อเสีย ร้านมีแต่เว้าจ้อยอยู่มาแต่เขามันบ่งาม
เขาตกที่ค่ะ
ยังจะเป็น
มากหัว
กระดูกหัว กระดูกโคยหัวมาไว้ให้ต้มข้าวเปียกกิน
บอกเขาเนาะ
ผ่าก็บ่เข้าเด้อเฮ้ย
เขาเลยบ่พอยังเที่ย
มีดได้เนาะ
มีดมีดบัดเอาเมื่อช่ำวาน กินอยู่ นี่ไปอยู่กล่องที่ขีดหินนี่ บัดมองไรอันขี้ตมกะอุ้มเช้านี่กะ
แล้วจังว่าเห็นทางเมื่อโดดอ๋อเปื้อนจ้ะ
มองไร มองไรมันเขายากยากกะอุ้ม
อืม
มองไรมันนั่นเป็นน้ำเป็นยางกะเก็บไว้ก่อน
เจ้าของงัวแล้วนี่ป่วยพุ่นแน่หน่อยเนาะ
แล้วก็แบบว่า เสียใจอยู่นะหาได้มันผิดพลาดเนาะ
ผิดพลาดเนาะเบิ่งบ่ออกเนาะ
อืม ต้องบอกมันเกิดเป็นนั่นนี่เลย
เบิ่งบ่ออก เราก็ เบิ่งบ่ออกจนเฒ่าไปบงไปบอกพ่อค้ามาซื้อรถจังจัก
บ่มัน แล้วก็ว่าปลูปลูก็แบบการสงสัยอยู่หักแต่ว่าบ่เว้าหั่นนะ
อืม
บ่เว้ามัน บัดนี้บัดคิดอยู่ในใจอยู่หักแต่บ่ได้เว้า
อืมขอยสิได้แมงวันฮะ
บัดเพราะว่า บัดเพราะว่ามัน พอข้าเขามาเบิ่งบัดคือเฮาคิดไอ้ดีบัดมันแม่นไอ้ดี ก็เลยก็ ก็ผิดหวังอยู่ คนเฮาเนาะมันก็ เฮ็ดหยังมันก็มีมีความหวัง
หลายแล้วเนาะเริ่มหลายแล้วน้ำบ้านเฮาก็เดี๋ยวนี้ย้อนย้อนหยังเคยบ่แบบว่าแม่นดีบ่คือเพิ่นว่าว่า
อืม
มันไปผสมพันธุ์เด้มันเฮ็ดให้ลูกเกิดออกมาก็เป็นมีสิทธิ์เป็นคือกันได้นะมันเกี่ยวบ่
มันก็มีส่วนอยู่หากบางมีส่วนอยู่อันนี้ก็
มีส่วนบ่
มัน บางทีก็ได้ ได้ชวมพันธุ์มามันได้ ได้พันธุ์พอก็มี
เพราะว่างัวเฮาก็ปล่อยไปธรรมชาติเนาะ
อืม
ยามหน้าแล้งอะ
ปล่อยธรรมชาติ
โอ้ยมันเกิดเข้าไปกะ เมื่อยแล้ว
มันเคยเพื่อนคนอีกเลย
เพื่อนผู้ใด
อืม คนนี้ย่อยคนนี้
ไม่ย่อยเมื่อยัง จังหน่อยผ้าพ้นอย่าไปเชื่อมันได้ยามแดดยามนี่ ดึงตึงตั้งมาหากำลังสิขาดวิดฝนแน่ก็มื้อนี้ไปจัง
นี่แหละเจ้าก็เข้ามาเยอะมาเยอะอยู่
เออ มื้อนี้
มาสิตามเจลก่อนบัด
เดี๋ยว
เก็บอันนี้เดี๋ยวสิตาม
เฮ็ดกินข้าวก่อนติ
อืมเก็บอันนี้เดี๋ยวสิตามเจล
อ่าเฮ็ดเว็บไปก่อนเด้อแมงวันหลาย
หาถุงมาใส่ก่อน
อืมอยู่หน้ากับบ่ชงสิมีแมงวันแท้อันนี้บ่
นี่ของนี่นั่นอยู่เกิดกับทุกที่ได้นี่นะ
เนาะ บ่บ่ชงแท้มันคือว่าสะอาดสะอ้างคือว่ามันบ่ได้มีขี้ตมขี้เต็มเปื้อเปื้อนให้แมงวันตอม
จักมันมาแต่ใส่มาเองมันนะ
อืม
แนวมันบอกยังไงใช่
อืมอืม
มีทุกหมอง มีกินบ่มีกินก็มาเองมันโลด เสียใจอยู่กับที่ไผตัวนี้กับความหวัง
บ้านอื่นก็เป็นคือเฮาอยู่บ่เฮ้ยยันถือแต่บ้านเฮาซื่อจ้ะคือกันแน่ติ
มันก็มีใช่เพิ่นสี
ฉัน ฉันโบราณเพิ่นสิเว้ามากล่าวมาติ
อืมใช่เพิ่นก็บ่ตั้งประวัติของอันนี้มาแล้วเนาะมันก็มีอยู่อยู่หั่นแหละ
ซื้อ ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้
อืม
แต่ว่าเป็นการเป็นงานแบบนี้ได้เลย
อืม
ก็คือเก่าอีกแล้วติ
เป็นการเป็นงานนะ
อืม
เอาดีแล้วเอาตำนี้เฮ็ด
ก็เฮาก็บ่คักอีก
อัน
เอาผักอีก
ทางคนน้ำบ้านปีที่แล้วนี่ก็ว่า เลี้ยงใหญ่เนี่ยจะคมเห็ดอีไรเห็ดจังไรก็เสียดายแบบว่ามันใหญ่เต็มทึกเต็มเป็นอันนั้นเลยเต็มที่เลยก็เลย
เรา เราเบิ่งบ่ออก
เพิ่งออกพ่อพ่อข้าว่าสิขายให้พ่อข้าก็ว่า นี่ว่านี่เดี๋ยวก็เลย
วัวข้างสุด
เราก็เลยเฮ็ด
ขายคนกิน
อัน เฮ็ดอัน
ผูกแขน
แต่งงานผูกแขนลูกหลานชายแล้วเลย
เออดิ้นกลไปเลย
อืม
ไปบอก ไปบอกหมู่มากินเนี่ยเนาะ
เออก็ให้หมูมากิน
มันก็ซ้ำบอกหมู่มากินคือเก่านะก็เลยเออก็เลยบ่ได้เป็นหยังเนาะ
ทำบอกหมูมากินคือเก่า เออก็เลยบ่เสียหาย
บ่เสียหายหยัง
อืม
เตรียมเตรียมเมื่อแล้วเตรียมเมื่อแล้วบัดนี้
เตรียมแล้วบัดนี้เตรียมในผ้าผลกะมันสีออกอาการ
ไปไปไปเอาเตรียมเตรียมเตรียม
ออกอาการนะ
ไปสิปิ้งขึ้นแล้วอ่ะพริกปิ้งก่อน
เดี๋ยวขอจะทำเกลือเอา
ตำเลย
หาทางจะได้บัดนี้
ฮะ
หาชา ไปเอาหน่อไม้เฮ้ยหาชานะป้า
แม ว
หน่อไม้อะบ่มีเสียมบ่ได้ถือเสียมมาปรูปรูอยู่แล้วหน่อไม้อะ
เอาทำเสียมคุดนั่นได้อยู่ดอกเสียม
ก่อไม้
ไปตู้เด้อสิเฮ็ดให้เงินเด้อ
คุดนั่น ฮะ
นั่นก็ไปตู้ก่อนเบิดเมื่อสิเฮ็ด
บิวตี้
ฮะ
เฮ็ดหยังคือเอาขึ้นขนาดนี้นี่เอาดึงขึ้นนี่ยังก็เรียกให้ชงนะ
น้ำเผื่อไหม
ย่านน้ำท่วม สิขาบน้ำบ่เดี๋ยวนี้นะ
หาว่านะ
โอ้ยไงความเตรียมพร้อม เอ้าดึงขึ้นข้างได้ โอ้ บิวตี้เพิ่นเตรียมพร้อมน้ำห้วย โอ้ยกี่กำลำปื้อเอ้ย
ได้แล้ว
ก่อนถาป้าก็ถาป้าก็มึงเนี่ยกำลังแดดฮ้อนหากเห็นได้อยากมือ คุณไอ้แบงก็มาห่มกันฮะ <laughs> ลงไปก่อนแล้วน้ำท่วมได้ เมื่ออย่างมาแข่งแดดแข่งนายเมื่ออยู่น่ะอย่างเมื่อแห้งเป็นอะไรสะ บิวตี้ก็โอ้ยบ่พังไผ่
แม่โอ้หมอ
ไม่อุ้มดอก เก่งแท้ เบิ่งเด้อหันเด้อฮะนั่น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  ขี้งอกคนสิตกเด้ อืมแต่หมุดคันบ่คือหมุดดินนะนี่ ไป
พูดดินได้
หมุดดินบ่นี่ แม่คนน่ะโอ้เบิ่ง
แม่มาได้มั้ย
ฮะ
แม่มาได้มั้ย
แม่มาซะนี่ โอ้แม่กา
มันเลยฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่มุดครบใช่ อืมแม่ว่าอยู่ มีมุดแม่ว่าอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง อ่ะ
แม่ มันไม่มีนะ แม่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 
โอ้ก่อนลงก่อน <laughs> ลงไปห่วยก่อนบางแน่ลูกสิตกลงนี่ได้ที่ไหนบางในสภาพของมันนะโอ้ โหจะไปกอดแข่งกันเมียมันสิลงตกลงกับแม่กับลูกเลยได้บัดนี้ โอ้ย อืม อืมอืม เอ้ย เฮ้ยอย่าพา เมื่อย
แม่ ฮะ
เดี๋ยวกูบอกอาบน้ำลูก
หืม อาบอย่างอีกอาบเพื่อนพูดแล้ว
อาบท่วมเลยได้อาบเย็นต้นทั้งเฉื่อเมื่อได้
แม่อ่านอ่ะ อ่าแม
ตกเล่ยตามเลย
ปลาสังเบาแท้อันนี้
แม่อ่า
ลงไปกระตกเท่านั้นแล้ว
อ๋อ
กระตกดอกเก่งแท้ จะพาวิวดอกเตอร์บ่อนี่
บ่เขาดิ่นอยู่เช้านี่
เช้านี้นะ
เออ
มาพี่มาพี่
ตามเลยน้ำตามแล้วไปตามเด้อ
อุ้ย
ไปตามเด้อ ตามไป
มาไม่จับมา จับพี่พี่พี่ โอ้ย หาแม่ก่อน
ปล่อยแล้วได้
ปล่อยแล้วบ่
เออ
อุ้ยย่านดิ
ไป
บ่เคยปะลูกจะเถื่อได้
บ่ตามแล้ว
วิว
ตามไม้แต่ไม้เด้อ
ไปไป สนาน้ำลูก เอ้า สนากระมุดเลย โอ้ เดี๋ยวพ่อต้องวิตีอย่างมาดอกนะป่านี่คักแท้นี่
โอ้ยมีน้ำตก
มีน้ำตกอีกด้วย ครัวป้าหมีไปแล้วบ่นะ
ไปแล้วบ่มี
ไปแล้วไอ้แบงค์ก็บอกเครื่องมาพังนี่ก่อนลูก
ไปเอาลูกไปเอาเกิบมาลูก
เอาเอาเอาเกิดมา
เออมาแล้วมาได้แล้ว
ไปกันมาน้ำมากก็หามบ่ได้แล้วเนาะครัวก็ไปเบิดเลย
ยากอยู่แล้ว
โอ้ยสวัสดีป้าดุง
มาให้มาหน้ากับบ่ได้คือเก่ามาแม่ปันมาแม่
ก็คือเก่าแล้วเนาะ ป้าป้าเมื่อป้าบัดนี้ป้าโอ้ยป้าดุงเอ้ย สำนี้แหล้วป้าดุงเอ้ยคลิปนี้กันเนาะแม่น้องวีก็ขอตัวลาไปแล้วเราเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเด้อเนาะเดี๋ยวเอาลูกเอาเต้าเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีผู้ผู้ทุกคนเด้อ
แม่มาก็จะทำบ่มาหน้าก็บ่ได้อาบน้ำ ไปไปไปลูกพอพอ
จะพาลูกบืนขึ้นท่าอีกแล้วผู้ผู้
ภูเขา
ภูเขา